สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ นี่ก็คือขบวนนำเที่ยวนะครับ กรุงเทพฉะเชิงเทรานะทุกคนก็วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ห้าธันวานะครับ อ่า วันนี้เป็นวันที่ห้าธันวานะครับ ขบวนเก้าสองสี่อะไรประมาณนี้แหละเมื่อกี้เขาประกาศอยู่ผมจำไม่ผิดนะ นะครับ ก็รถคันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าออกในวันที่สำคัญมากๆ ซึ่งเป็นวันที่ อาจจะเป็นวันพ่อนะครับ วันแม่วันนักขัตฤกษ์อะไรต่างๆนานานะก็คือจะออกเป็นขบวนพิเศษหรือว่านำเที่ยวเลยนะ ซึ่งต้องบอกว่า เอ่อ สวยงามนะ ซึ่งมาดูทีไรเนี่ยมันรู้สึกแบบหิวใจมากๆอะทุกคน มันรู้สึกแบบตื่นเต้นนะครับ ตื่นเต้นกับสิ่งที่เฮ้ย
ผู้โดยสารที่เดินทางไป
อายุเป็นร้อยๆปีอะทุกคนนึกออกไหม
รถไฟกรุณาถ่ายรูปภายในบริเวณของสถานีไว้เป็นที่ระลึก
บางประเทศบางที่บางจุด
ขอความกรุณาอย่าลงไปในรางรถไฟ
ร้อยปีเนี่ย คือวิ่งไม่ได้เลยนะ ขายเป็นเศษเหล็กกันแล้วนะ ซึ่งแตกต่างจากประเทศไทย
ตลอดเวลาและทำตามระเบียบขบวนรถ
นะครับ
ถ้าหากได้รับอันตรายร้ายแรงได้
ดูมาแล้ว
โปรดทราบ ผู้โดยสารที่เดินทางไปกับรถไฟกรุณาถ่ายรูปภายในบริเวณของสถานีไว้เป็นที่ระลึก ขอความกรุณาอย่าลงไปในรางรถไฟ
ควันขโมงเลยทุกคน
เนื่องจากจะมีขบวนรถเข้าออกตลอดเวลา และโปรดฟังคำแนะนำของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณค่ะ
ว้าว เอาจริงๆทุกครั้งที่มาดูก็แบบรู้สึกแบบตื่นเต้นตลอดอะนะครับ แล้วก็อยากจะถ่ายให้พี่ๆทุกคนที่แบบไม่มีโอกาสได้มาดูนะ ไฟสว่างจ้า โอ้โห ตอนเนี้ยไฟแบบสว่างมากอะทุกคนแบบ แสกเลยอะ โอ้โห ดังมาก ว้าว ก็เรียกได้ว่า Amazing มากนะทุกคน เสียงร้องแบบดังสนั่นเลยนะ โอ้โห ชอบมากๆเลยอะ รวมทั้งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยก็มาคอยแบบรอต้อนรับนะทุกคนซึ่งอยากจะเห็นว่า ปู่นะครับอายุเป็นร้อยปีเนี่ย ได้แบบว่ามี เขาเรียกว่าอะไรนะ มีความสามารถหรือว่ามีความแบบยังวิ่งได้อยู่อะทุกคนเขาก็อยากจะมาเห็นนะ ซึ่งรถจักรไอ้น้ำเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นหัวรถจักรที่แบบผลิตในประเทศ อ่าอาจจะเป็นประเทศอเมริกาเยอรมันอะไรประมาณนี้นะตามข้อมูลนะทุกคน เอ่อแต่ว่าบ้านเขาเนี่ยจบแล้วเป็นเศษเหล็กแล้วแต่ว่าประเทศไทยเนี่ย ยังดูแลและที่สำคัญนะไม่ใช่ดูแลอย่างเดียวคือยังวิ่งได้อันนี้คือเป็นสิ่งที่ต่างชาติเขาแบบ ยังอึ้งกับฝีมือคนไทยที่แบบดูแลมาแบบรุ่นต่อรุ่นอ่ะทุกคนคิดดูอายุร้อยปีอ่ะยังยังสามารถแบบวิ่งได้อ่ะ นะครับ โอ้โห ดังแบบดังมากดังสนั่นเลยนะ ผมไม่แน่ใจว่าพี่ๆทุกคนได้ยินเสียงที่ผมพูดหรือเปล่านะ แต่ก็แบบดังมากๆอ่ะ ก็วันนี้พาทุกคนมารอต้อนรับคุณปู่นะครับ ที่พาลูกหลานไปเที่ยวนะ โอ้โห คนวิ่งถ่ายรูปกันเต็มเลยนะทุกคน
โปรดทราบผู้โดยสารท่านใดที่ ทางจากขบวนรถ รถไฟความเร็วสูงเก้าสี่สี่ ไปจากปลายทางและอยู่ในขบวนรถ กรุณา ติดต่อขอความที่ท่าเรือ โปรดทราบผู้โดยสารท่านใดที่ออกจากขบวนรถไฟด้วยเลขที่เก้าสี่สี่ ไปจากปลายทาง จากฉะเชิงเทราและอยู่ในขบวนรถไฟความเร็วสูงสถานีฉะเชิงเทรา
ก็ต้องบอกว่าเป็นขบวนที่ผู้คนให้ความสนใจมากๆนะครับ ทุกคนนะครับ ทั้งผู้ที่แบบไปเที่ยวด้วยกับขบวนนี้แล้วก็ทั้งคนที่แบบมารอต้อนรับขบวนนี้ทุกคนเรียกได้ว่าอบอุ่นนะครับ โอ้ โอเค ทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะพาทุกคน อ่าขอตัวลาก่อนนะครับ เรียกได้ว่าเป็นขบวนที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยอยากจะเฝ้ารอดูมาก ๆ เลยนะ เพราะว่าคือต้องบอกก่อนว่าทุกคนรถเป็นอายุเป็นร้อยๆปีอะยังสามารถที่จะวิ่งได้อะเป็นอะไรที่ Amazing นะครับ แล้วก็บ่งบอกถึงความสามารถแล้วก็ฝีมือของบุคลากรไทยที่มีความสามารถที่จะซ่อมได้นะ ต้องเรียกได้ว่าข้างบ้านเนี่ย ถ้าเป็นข้างบ้านนะ ถ้าเป็นประเทศอ่ากัมพูชาหรือประเทศลาวหรือประเทศอื่น ๆ เนี่ย ที่แบบโดนปกครองด้วยประเทศอื่นนะ ที่แบบใช้รถไฟฟ้า ผมว่าเป็นเศษเหล็กไปเรียบร้อย แต่นี่เป็นประเทศไทยนะนะครับ ก็เลยแบบยังเหลือ แล้วก็ยังวิ่งได้อะอันนี้ Amazing มากนะ ไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ